ครับสวัสดีครับ
อ่าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมขออนุญาตพานักเรียนมาศึกษา
ครับ
เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านเรานะครับบ้านละว้าวังควาย
ครับ ครับ
นะครับ เบื้องต้นเลยครับเอออยากรู้ว่าหมู่บ้านละว้าวังควายนะครับจากชื่อเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
<coughs> แต่ว่าคนที่เขาย้ายออกมามาจากทางขาแข้งมั่งอะไรมั่งนั่นละวาเนี่ยนะเขาก็มาก็แบบว่ามาอยู่นี่ที่ได้เจ็บเป็นกันมั่งอะไรมั่งออกเขาลำบากก็ต้องเดิน
อ๋อ อืม
จากนี้ก็น้ำมันเวลาหน้าน้ำมันไปไม่ได้ก็ต้องเดินไป ลัดไปทางนี้เลยไปกกเชียง
ไม่คกเชียง
ครับไปกกตายกกเชียงนี่เลย
อืม
ทีนี้ก็เขาก็ ขยับขยายไปอยู่ที่ละวากกเชียงก็มีเยอะ อันละวาวังควายนั่นน่ะแต่ทีนี้ว่าคนละวามันเป็นคนละวาอยู่แล้วทีนี้ก็ แต่ว่าไอ้ผมถามสอบถามไอ้ที่ว่าคนที่มันผ่านไปแล้วนะที่มันเสียไปแล้วนะ ผมว่าเมื่อก่อนมันเป็นวังใหญ่วังลึก
อืมวังลึก
เขาว่าควายป่ามาลงเขาเขาพูดอย่างนั้นนะ
อ๋อควายป่ามาลงอืม
ครับควายป่าลงเขาเรียกละว้าวังควายไปเลยวังใหญ่ นะ
วังใหญ่อืม
วังเนี่ยเนี่ยในห้วยลำตะเพินนี่แหละ
อืม
มันเป็นวังใหญ่เมื่อก่อนแล้ว สัตว์ป่ามันเยอะ
อ๋อสัตว์ป่าลงเข้ามากิน
ครับลงเขามาก็ลงกินน้ำพวกช้างพวกอะไรเนี่ยเนี่ย
น้ำ อ๋อ
เขาก็เลย
อืม
ตั้งอย่างนั้นมาเลยผมก็ สืบถามสอบถามอาที่ว่าคนเก่าๆคนนั้นนะคนที่ว่า
อืม
เขาตายไปเลยแหละเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนนี่จริงๆนี่มันกระเพินเขาเขาเรียกกระเพิน
อืม
ห้วยกระเพินเนี่ยมันไม่ใช่ละว่าวังควาย
อืม
ผู้ใหญ่นั่นนะตั้งเองอะ
อืมตะเพินนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยกระเพิน
อืม
ทางใต้ทางเหนือที่ไหนเขาก็มากระเพินทางนั้นนะเขา พูดกันนะ
มาอยู่นี่ใหม่ๆผมก็โอ้โหแย่เหมือนกันนะ
ครับ
เออไปโอ้โหไปออกแต่ละทีนี่ไปทางเนี้ย ไปก็โอ้โหออกยากบางทีหน้าฝนเนี่ยต้องพกทูพกอะไรต้องเอาข้าวสารเอา
ออกยาก เข้ามา
ยังไอ้ไอ้ตุนไปเลย
อืม ครับต้องตุนไว้เลย
มันมาอย่างนั้นมันก็ไปไม่ได้
ใช่เข้าออกก็ลำบาก
<laughs> ครับ
อืมแสดงว่าสมัยก่อนนี้อาจจะไม่ชื่อละวะวังควายชื่อตะเพินก่อนนะครับ อ๋อแล้วในภายหลังก็จะเป็นละวะวังควาย อืมละวะวังควายที่เราเคยฟังข้อมูลมาเนี่ยมันเป็นมายังไงนะครับ ติด
มันเครื่องบินบนเนี่ย
ที่ตาเขาบอกว่า ละว้าวังควายเกิดมาจากเขาว่ามีควายมากินน้ำในห้วยครับ
ควายกินน้ำในห้วยอืม
แล้วเขาก็ว่ามีคนละว้ามาอยู่
คนละว้ามาอยู่อืม
แล้วเขาว่าเขาเขาเลยตั้งชื่อว่าละว้าวังควาย
ละว้าวังควายในภายหลังใช่ไหมก็คือละว้าเนี่ยมันเป็นชื่อกลุ่มคนใช่ไหมครับ อ่ากลุ่มคนส่วนวังควายเนี่ยเขาว่ามันเป็น เป็นควายที่ลงมากินน้ำในห้วยถูกต้องไหม
ครับ
อ่ะในภายหลังก็เลยเรียกรวมๆกันว่าละว้าวังควายแต่เดิมทีละว้าวังควายไม่ชื่อละว้าวังควายแต่เดิมทีเมื่อก่อนชื่อว่าอะไร
ก็เผิน
แต่เพลิน
ตะเพินห้วยตะเพินนะครับนะ
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้วยลำตะเพินที่เราพูดถึงกันค่ะ
อันนี้ พอน้ำเยอะนี่มันจะเป็นมันจะมองเห็นหินไหม
น้ำมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อน้ำจะขึ้นมา
ใช่ค่ะ
บริเวณนี้เลย
บางทีถ้าปีไหนน้ำมาเยอะมากก็ท่วมหมดเลยค่ะ ตรงนี้
แสดงว่าน้ำขึ้นสูง
ค่ะ
อยากรู้ว่าสมัยก่อนเขานิยมทำอาชีพอะไรกันครับ
สมัยก่อนนะ
อืมสมัยก่อน
ก็ทำไรปลุกเขา
ทำไร่ปลูกข้าวปลูกข้าวได้ด้วยใช่ไหมครับ
ไหน
อืมเขาไร่
อะไร
ปลุกเขาไล่
ก็คือจะเป็นเกษตรกรรมคล้ายๆกับแบบนี้ไหม คล้ายๆกันไหมครับคล้ายๆกับปัจจุบันไหมครับ
นะ
คล้ายกัน
อย่างเงี้ย
ปลูกมันปลูกอะไรเหมือนกันอืม
มัน
คล้ายๆกัน
มันมันได้ปลูกมันเป็นต้นนะเมื่อก่อนนั้นปลูกแล้วมันเป็นเทียที่มัน
อยู่ในดิน
พวกมันมันเป็น
มีหัวอยู่ในดิน
เป็นเขาอะครับ
อ่า อ๋อ
ที่ทางก็มาจับมั่งซื้อเขามั่ง
อืม
จับกันเอามั่งอย่างนั้นเนี่ยอาจจะแถบตรงนี้เขาไม่เอาเขายกให้เลยกันเลยไปจับจองกันเอา
อืมเมื่อก่อนตอนที่เรามานี่คือเขาเขาเริ่มทางกันยังที่
อย่างอย่าง
ยัง
มีแต่ในหมู่แล้ววะเขาก็ทำข้าวกินนิดๆหน่อยๆเขาไม่ได้ทำเยอะแล้วบางทีไร่สองไร่ก็ได้เนี่ย
อ๋อ อืม
ไม่มีอะไรแล้ว พอผมมาอยู่ก็อพยพมาอยู่ไร่ล่างทีนี้ก็ฟันไร่ฟันนาวันดี มีคนมาซื้อข้าวโพดอะไรก็ทำข้าวโพดกันมั่งอะไรมั่งก็เออขยับขยายไปเรื่อยๆ
เกษตรที่ปลูกปัจจุบันกับ อดีตคือเหมือนพืชชนิดเดียวกันหมดเลยหรือว่า
ใกล้ ใกล้ใกล้เคียง
มัน มันก็ชนิดเดียวกันข้าวโพดก็ ปลูกชนิดเดียว
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ
แล้วก็มันมันสำปะหลัง
มันมันยังไม่มีอ้อยยังไม่มี
อ๋อ
หลักๆคือเป็นข้าวกับ
ครับมีข้าวกับข้าวโพดอย่างเดียว
ข้าวโพด อืม
ชุมชนเนี้ยค่ะมีประเพณีอะไรที่ทำกันเป็น ประจำอย่างเงี้ยค่ะ
แบบ ประเพณีที่ทำทุกๆปีอะครับแบบพอถึงเดือนนี้ต้องทำแล้วอย่างเงี้ย
ที่อื่นอาจจะ
อืม
เออ
ไม่มี
ที่ไม่ใช่สงกรานต์นะที่เป็นแบบประเพณีบ้านเราอะเฉพาะบ้านเราอะ
มีจะเลี้ยงสาร
เลี้ยงสาร
เลี้ยงสารเจ้าพ่อละวะ
เลี้ยง
ที่เลี้ยงสร้างบ้าน
อืม
อ๋อ
เท่าแก่
เลี้ยงศาลเจ้าพ่อละวะเหรอเขาเลี้ยงเดือนไหนครับพอจำได้ไหม
เดือน
เดือนหก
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 เก้าค่ำ
หก เดือนหกอ๋อเดือนหกไทยก็ก็ตีว่าประมาณเดือนพฤษภา
เก้าค่ำ
เก้าค่ำเดือนหกอืม
ไม่แล้วประเพณีนี้ทำทำเพื่ออะไร
เออเขาทำเพื่ออะไรนะครับ
เอ้าก็เมื่อก่อนเนี่ยเคยเลี้ยงทุกปีทุกปี
เขาจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเหล้ากันครับ
ก็เลี้ยง ก็คือเอาคล้ายๆกับการเส้นไหว้ใช่ไหมเอาไก่เอาเอาเหล้าไปถวาย
เออ
อ๋อ อืม
เมื่อก่อนนี่ บ่มีเหล้าบ่มีไก่ เออบ่มีหมูเมื่อก่อนนี่มา อ้น ขุดอ้น
ตัวอ้น
ถึงเวลา
อ้น
อ้นตัวอ้น
ก็ไปขุดอ้นเมื่อก่อนเนี่ย
พวกตัวอ้นตัวตุ่นนะครับ
ตัวตุ่นอ๋ออืมอืม
ตัวอ้นตัวตุ่น
อ๋อเอาตัวตัวตัวอ้นไปถวาย โอ้ใส่ตัวต้น
มันมีอะไรโดดเด่นบ้างคะ หรือแถวนี้มันก็เหมือนทั่วๆไปแล้วไม่ได้แตกต่างที่แบบว่า
เหมือน
มันจะมี
เหมือน
เหมือนมันจะ
ไหว้
ประมาณว่า
ลืมกันแล้วมันไม่ได้ทำกันแล้ว
เราจะต้องมาที่นี่นะเราถึงจะเห็น
ที่ที่โดดเด่นที่โดดเด่นที่จำได้อะคือเลี้ยงเจ้าบ้านเดือนหก
สิ่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
เออที่จำได้
เลี้ยงเจ้าบ้านเดือนหกนี่คือยังไงคะเป็นประเพณี
ไหว้ศาลเหรอ
ไว้
ทำบุญเฉย
ไหว้ศาล
ไว้ไว้ศาลอ่ะค่ะค่ะค่ะประมาณนั้น
อ่า อืม
ๆเหมือนคล้ายๆนี่ป่ะถ้าเป็นแถวแรงหนองขาวที่เขาก็จะเรียกว่าการไหว้
ไหว้
ไหว้ผีป่ะ
หม้อ
ไหว้หม้อไหว้ผีแต่ของเรานี่มันเป็นการ
อ่า
นี่แค่ไว้
ขึ้น
คือเจ้า
ข้าง
ศาล
บ้าน
อืม
เฉย
ไม่ได้ไว้หมด
คือเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่คุ้มครอง
ทุกทุกทุกปีอะต้องทำกันนะ
อืม
บ้านเรา
ๆอ๋อ
อย่างเงี้ยประมาณนี้ที่บ้านนี้มี
อืม
ไหว้ศาลของเราเองหรือเปล่าหรือว่าจะมีส่วนกลาง
ไม่ ศูนย์กลางเลย
อ๋อ
อ๋ออยู่ตรงไหนอะคะ
ไปทางโน้นเลย
เดี๋ยวไปถ่ายดู
อ๋อ
คือประเพณีมาตั้ง แต่ รุ่นปู่รุ่น
ข้อไม้หน่อย
เป็น
ย่ารุ่น
ข้อไม้หน่อย
ศาล
ชวด
ศาลศาลตรงเนี้ยคือเหมือนเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรบางอย่างที่
ข้อไม้หน่อย
แถวบ้านหนูอะเขาจะมีเจ้าพ่ออย่างเงี้ยค่ะ
มัน
หรือเป็นอะไรแต่ตรงเนี้ยที่ศาลตรงเนี้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันแม่นบ่สาวมันแม่นเจ้าพ่อบ่ต้องถามเขา
เกี่ยวกับศาสนาหรือมันเป็นศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับอะไรเราถึงไป
น่าจะแม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่
ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ศักดิ์สิทธิ์นะ
เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันน่าจะแม่นศาสนา
เออทำไมทำไมเราถึงนับถืออะค่ะ
ศาสนาแล้วนะมั้ง
น่านี่ด้วย
แม่นบอก
ก็คือถ้า
อันนี้ก็บรรลุนำความค่อยไว้สร้างมันก็
น่าจะเป็นได้ว่าเหมือนถ้าเกิดเป็นแถวบ้านเราก็จะเป็นแบบเจ้าที่ที่แบบเป็นศาลพระภูมิ
อ๋อก็คือเหมือนเจ้าที่
แต่นี่คือ
อ๋อ
สัมผัส
เขาดูแล
อันนี้
อ
ทั้ง
ไม่ใช่อันนี้
เจ้าทางพ่อ
หมู่บ้าน
คือทั้งหมู่บ้านเลย
เขา
อ่า
คือเราจะนับถือเขาไว้
ดูแลทั้งหมู่บ้านเลย
นับถือเขานั้นน่ะ
อืม
อ่า
เวลาเวลาเรา จะต้องการหรือว่าเราจะไปเป็นทหารหรือไม่ไม่อยากเป็นอะเราก็ไปขอ
ขอ
อ
เขาอะไม่ขือถูกทหารได้ไหมอะไรประมาณนี้เราไปบน
ม
จุดทุกจุด
เอา จุดธูปบอก
ก็คือที่เราไปไหว้ก็ใช้เครื่องเซ่น
แต่แต่ต้องทำแค่ช่วงเวลานั้นใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าไปไหว้
ไก่ เดือนหก
นึกจะไปตอนไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้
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 ได้ทุกครั้งเลย
จะไปตอนไหนไป พูดตอนไหนก็ได้
ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ว่าเรา
คือคือเราบนบนเจ้าที่บ้านเรา
เขาเรียกว่าอะไรอะที่เราไปไหว้จริงๆจังๆอะมันจะมีช่วงเทศกาลหรือ
บนจะเทีย
อ๋อ
ต้องเป็นเดือนนี้เดือนนี้
มี
อ๋อ
ไหม
อ่า
ถ้าไหว้ถ้าไหว้จริงๆก็แค่แค่เดือนหก
เดือนหก
เดือนหกอันนี้คือว่าเขานับถือ
เดือนหกเดือนเดียว
เดือนหกขึ้นเก้า
กันว่าทุก
อืม
ค่ำ
ทุกปีอ่ะ
เก้าค่ำเดือนหก
เขาต้องทำ แล้วก็
แล้ว
ไม่ทำไม่ได้ต้องทำ
เออ
แล้วแต่สากลก็คือเลยมาแล้ว
ถ้าเดือนหก
ช่วงพฤษภากว่า
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นศาลที่ชาวบ้านเคารพนับถือค่ะ
ๆตรงไหนครับ
นี่ค่ะ
ทุกๆเก้าค่ำเดือนหก
ค่ะ ก็จะมีเลี้ยงหัวหมูเหล้าแล้วก็ไก่ พอเวลามีพิธีค่ะ ก็จะมีเจ้าบ้านค่ะ เป็นผู้นำของหมู่บ้านมา บอกกล่าวท่านค่ะ
ตัวทำพิธี
ใช่ค่ะ
มันจะมีลุงเคยรู้จักเอ่อพูดภาษาละวาได้ไหม
ผมก็ไม่ไม่สนใจนะก็ผมไม่สนใจถ้าสนใจก็เป็น
อืม
แต่เขาก็พูดแล้วว่าแต่เวลาเรามาครับพูดอย่างนี้เขาเขาพูด
อืม อืม
เรานี่แหละ ถ้ามีแต่เขาเขาพูดภาษาเขา
คือ เขาก็พูดกับเขาแต่ถ้าเราพูดกับเราก็เป็นภาษาไทย
ครับ
อืม ก็มันก็เฉพาะกลุ่มเฉพาะ
ไม่มี เฉพาะกลุ่มของเขา
ใช่แล้วพอบางเวลามันก็ค่อยๆหายไปหายไปหายไปกลืนตนกลืน
อืม เออ แต่รู้เขารู้นะแต่ว่าเขาพูดไม่ได้เฉยๆฟังฟังออกเขารู้
ก็ฟังออกแต่ว่าพูดไม่ได้
เนี่ยอย่างบ้านหลังนี้เขาก็รู้แต่เขาพูดไม่ไม่ออกเหมือนกัน พูดได้เป็นบางคำ
นะ ผมผมว่าน่าจะเป็นคนรุ่นท้ายๆนะรุ่นแบบ
อืมครับ
ระดับปู่ย่าอย่างเงี้ย
ครับอืม
นะพอหลุดจากนั้นมาเป็นลูกเขาอาจจะพูดไม่ได้ละ
ครับ แต่ก็ได้ยายแพงนะพูดได้กับยายซ้อนแค่นั้น
อืม
ลองพูดเป็นประโยคสิ
อยากฟังภาษาละวะมากเลย ได้ข่าวว่าคุณยายพูดได้ครับ
เออลองคุยกันสิส่งส่งส่งภาษาละวะสองคนนะคะ
อ่า อืม
หนูลองถามสิ
คำว่าสวัสดี
แล้วคำว่าสวัสดี
สวัสดี
มัน โชนึมโพเมเอ
โอโอเอเห็นบ่
อืม
อืม
ว้าวบ่ได้
อันไหนบีมโชว์สักคำดิคำอื่น
บ่มี
พอกินซัว ซัวแปลว่าอย่าง
อืม
ซัว
ชัวหยัง
ซัว
มังมากิมาเชบอ นั่นนะ มังชัวมอนะกินข้าวบอนั่นนะชัวนะ
หมายหมายถึงว่าอะไรแปลว่าอะไร
กินข้าว
ๆคำว่าเราเนี่ยมีมีไหม
บ่มีสั่น
คำคำว่าอะไรครับ
งามเช
ทำมาเซ
งำซี แล้วแล้วคำว่าคำว่าอะไรคำว่าคุณ
นอง
น้องอืม
นอง
พ่อล่ะครับพ่อ
อายึง
อืม
ยึง
อายิ่งแม่ล่ะครับ
แม่
ไป
อ๋อแม่ก็คือแม่เลย อืมแล้วปู่กับย่าเหมือนกับตากับยายไหมพูดเหมือนกันไหมครับ
นะ
ปู่กับย่า
ก็พูดคือกันนะ
เหมือนกัน อ๋อ
ไอซีอปู
อืม มีใครรู้จักเปล่าคำพวกเนี้ยเคยได้ยินไหม
กินข้าว
กินข้าวเด็กมังชลาเขาว่านะ
มังสลา
มังชลา
มังมุเชมอมุเชเกงี
อืม
กินกินแล้ว
แล้วแล้วแล้วคำว่าสวยนะ
สวยนะคะคุณยาย
สวยสวย
ยังงอ
ยัง
ยังงอ
ยังงอ
ใครยังมองบ้าง
แล้วคำคำว่าไม่นะครับไม่ไม่ใช่อย่างเงี้ยคำว่าไม่ ไม่ใช่อย่างงี้มีไหม
มาที
มาที
มาทียังมอง
ไม่สวยมาทียังมอง
ฟังว่ะ
คำว่าอะไรนะ
ปลาก็ฟังบลู
ผมก็อยากรู้
ฟังอยากรู้เหมือนกัน
แล้วคำว่าสบายดีไหมล่ะ
สบายมอ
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 อันเนี้ยพอพอฟังรู้นะ
นั่นแหละสบายมอนะมัน
ก็มันออกภาษา
สบายดีบอ
จ้ะ
เสียเสียใจล่ะคะ
เสียใจอ่ะก็คือกัน
ก็เสียใจนะ
เสียใจคือกัน
อ๋อเสียใจ
ก็พูดว่าเสียใจคือการ
ทับศัพท์
เสียใจ
บางคำก็เหมือนกับภาษาไทยนั่นแหละ มันไปคำนั้น
แล้วสาวลองแนะนำว่าสาวสาวอยู่อยู่เนี่ยอยู่บ้านหนองควายนะสาวลองเว่า
งานทนนี่เดียวแต่แต่น้อยแต่แต่แน่แต่
เอาแปลให้ฟังเลยครับ
ทนนี่มีแน่
ละว้าวังควายป่ะคะ
มันแน่แช่
มาเนแซ
อย่างนั้นนะ
ตัวน้อยอยู่ตั้งแต่น้อย
อ๋อ
ตั้งแต่เกิด
แล้วแล้วมันแปลว่ามาเนแซ มันแปลว่าอย่างคุณ
ก็บอกว่าตัวน้อยตั้งแต่
อยู่มาตั้งแต่น้อย
อ๋อ อยู่มาตั้งแต่เด็ก
เออตั้งแต่เด็ก
เออมาเนแซ
ดูจากอากับกิริยาไงเออบาแน่แซ่อยู่มานานแล้ว
มันแน่
อืม
ข้องใจมานานแล้วต้มหมู
ต้มหมู
ต้มหมูกับต้มหมู
ต้มหมูภาษาละวะ
ต้มหมูพวก
เออเออเออแท้หมูก็
พวกพวก
แท้
น้องก็มาดึงดอกลอง
น้องก็เหมาะเอ็มดอกดองยังไงเนี่ยล่ะ
งงงงเหรอ
มึงไปบ้านแล้วเด้
อ๋อ
มึงไปบ้าน
ถามอีกคำเลยอีกคำเออสนุกสนุกเอาคำว่าเยี่ยมอยู่อะ
แล้วถ้าพูดว่าไปทำบุญกันไหม
บึงฟังยาบึงบึง
บึ้ง
บึง
วึง
บึ้งบึ้งคันยะ
บึ้ง
บึงบึง
บึ้งบึ้งบึ้ง
ทำบุญบ่
เอามาจากบุญนี่แหละแต่บุญ อะไรอะอะไรอะ
ทำปากจู่
น้องมุ้งอยู่ว่าหมอเนี่ย
น้องมุ้งมาเดี้ยเนี่ยน้องมุ้งมาเดี้ยมอนะนะ เจ็ด
ฮะ
ที่น้องมุ้งมาเดี้ยมอนะพ่อ
โอ้พ่อหมูมาเตเออแล้วที่เฮาคำที่เฮาเว้านี่หมายถึงหยังก็น้องมุ้ง อย่างนั้นนี่รัดเราว่าผิด
พ่อมึงบ่มาเด้
มีภาษาละวะไหมคะ มีผัวหรือยัง
อ๋อ
โอ้น้องยองมุงพอโค
เออน้องโคโค
น้องมุ้งพอขอ
ยองมุงมาพอมอ
ถ้าเอาภาษาเนี่ยนะไปสอนนะ ขำกันตาย มีผัวยัง โนมุ่งเราบอกอะไร
คำละว่านั่นดิ
ใช่ใช่แม่นแล้ว
ดูบุ
ดูบู ดูบู ทำไมหลังๆมาเริ่มมีคนใช้น้อยลงอ่ะ
ไปทั่วหมดเลยว่าไปนาชวนได้เต่าเหล้าได้ ที่ใดได้มุกไปหมด
อืมก็คือ
เออตายมั่ง
คนละวะมันเรือเรือไม่เยอะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ค่อยสนทนากัน แล้วก็ไม่ค่อยได้ยิน ถ้าว่าไปพวกเชียงจะได้ยินคนเขาพูดกันเยอะก็ก็จำจากตรงนั้นได้มา
คนเก่าคนแก่คือใช้อยู่ตลอดเวลา
เออลูกๆเขาก็จะพูดกันได้ส่วนเยอะ
ที่คุกเชียงนะเขาก็พูดกันไล่คนได้
แต่พูดถึงก็น่าเสียดายนะคะ พูดถึงถ้า คือเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือน บางคนครอบครัวที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ย ไทยบ้าง ภาษาอังกฤษบ้างมันก็จะได้ไปด้วยเลยนะแต่ทีนี้พอทิ้งไปเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้เลย
อืมก็จากที่ฟังมาก็ไม่มีการเข้าออกของคนไงเข้ามาอยู่บ้างย้ายออกบ้าง
เนี่ยถ้าว่าวันหลังถ้ามาชิชาก็ต้องไปบ้านโน้นเดี๋ยวจะไปรวม
อืม
มันไม่มีหรอก
ประเพณีอะไรบางอย่าง
ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มีคนเก่าๆคนใหม่ๆไม่เป็นแล้ว คนเก่าๆกับพี่สาวผมก็คนนี้ก็ตายคนนั้นก็ทำไม่ไม่ได้ คนนั้นก็ทำไม่ได้แล้ว
หายาก
ก็มีที่คนทำได้ก็มีอยู่สองคนนะแต่ว่าทำไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาทำเป็น เมื่อก่อนก็ก็ทอกันทั้งนั้นแหละ
ไม่มีคนสืบทอดด้วยอะไรด้วย
อืมแล้วแบบว่าผ้าถุงผ้าอะไร นุ่งนี่นะเขาก็ทำ